สำหรับใครที่ใช้งานมือถือ iPhone นะครับ แล้วปุ่มโฮมตัวเนี้ยมันหายไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้ปุ่มโฮมตัวเนี้ยกลับคืนมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลองไปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือของเราก่อนนะครับ พอเราแตะเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับคำว่านะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นะครับ เราสังเกตที่หัวข้อนะครับคำว่าสัมผัสตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปมือตัวนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราดูหัวข้อด้านบนสุดนี้นะครับ Assistive Touch ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนที่คำว่าปิดไว้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังคำว่า Assistive Touch ตัวนี้นะครับ ให้เราโยกสวิตช์เปิดนะครับ อ่ะ พอเราโยกสวิตช์เปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับลองทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ